เอาแล้วครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ อันนี้มาเล่นเป็น Murad offlane นะครับ ตัวนี้ชนะเลนหลายตัวมากนะ ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ ลด cooldown สามสิบก็พอแล้วนะ ตอนนี้เจอเป็นเรียวม้านะครับ ยังไงตอดไปนะครับ โอ้พุ่งไม่โดนว่ะ เสียดายเนาะ ตอดเป็นหลอดเดียวเอง เฮ้ย ผมโดนตอดคืน ไปครับ พุ่งสวนไป เขายังไม่มีดูดเลือดเนาะ ไม่ต้องออกตัดเลือดนะครับ ยังไงเขาก็ดูดเราไม่ได้นะครับ พุ่งต่อนะครับ พยายามพุ่งต่อนะต้นเกม ตัวนี้ชนะเลนค่อนข้างหลายตัวมากนะครับ เคลียร์ creep ก่อนเนาะ เขาไปฮิวมาแล้วครับ ตอดไป เรามีพลังแฝงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโดนแทงว่ะ อย่างว่าครับตัวนี้มันชนะเนาะ ว้าวกลับไปตีได้นะ หลบ เรียบร้อยแทงไม่โดนอย่างนี้ตายดิ พลิกตามได้นะ ตายนะอย่างนี้พุ่งสองทีตายนะครับ สวยนะ โอ้เสียงหายเลยเสียงหายเลย ขอโทษสำหรับเสียงเลยเนาะ ฟาร์มคีไปนะครับ เวลสี่แล้วนะ ไปเอามังกรเล็กได้นะ เพื่อเพิ่มการเงินนะครับ อันนี้ก็สี่สิบกว่าดาวนะครับ สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้านะ ลืมเลย เรียวมากำลังลงมาจากกลางนะ ไปต่อได้นะครับ พุ่งไปสองที อันติได้นะ ไม่ต้องกลับนะครับ เดี๋ยวเขาหลุดเลือดเนาะ รออันติมาอีกรอบน่าจะฆ่าได้นะ เรียบร้อยอันติผมมาแล้ว ใส่เลยแทงไม่โดนด้วย หายดีเพื่อนอย่างเงี้ย อันติไป อ่ะกลับไปที่เงา ก็กลับดี ก็กลับบ่อไปดี กลับมาที่เงาผมอะ ออกมาเป็นเกาะไอ้นี่ก่อนนะ เขาบินแล้วนะครับ เอนดอร์ได้ปะ สวยนะ อย่าหนีขึ้นบน ขึ้นกลางมาแล้วนะ เคลียร์เวฟไปเนาะ ไปเอาเคลียร์กลางด้วยนะครับ ตีค่อนข้างแรงนะไอตัวเนี้ย กลับไปเคลียร์ล่างต่อนะครับ เรียวมาดันแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับก่อนนะครับ กลับบ้านเลยเนาะ กลางเคลียร์เสร็จแล้วนะ เพื่อนโดนลุมอ่ะไปช่วยได้นะครับ เอ้ยเรียวมะพุ่งแล้วนะ เรียบร้อยดิ เอ้ย เรียบร้อย เหมือนจะติดคีปะทำไมตีแรงจังวะ เคลียร์กลางให้เพื่อนเนาะ กลับล่างนะครับ เดี๋ยวโดนบินนะ โอ้เพื่อนตายว่ะ โดนแทนผมเลย เขาดักนะครับ เซฟเลือดเนาะ มาฟาร์ม creep พอนะครับ
ถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
เวลาจะกลับล่างก็ดูเงาตัวเองดีๆนะครับ ว่ามีคนดักหรือเปล่านะ กลับมั่วๆเดี๋ยวตายเอาเองนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยกลาง กลาง creep มานะ เคลียร์ wave ให้เพื่อนไป ถ้าเพื่อนได้มาเคลียร์กลางก็เคลียร์ให้เพื่อนไปเนาะ เอาเดี๋ยวมายังไง ulti ผมจะมาแล้วนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ulti เขาใส่เขาสักทีเนาะ
ป้อมเลน
กลับได้นะครับ
ถูกโจมตี
หลบ โอ้โห เขาเขายังไม่แทงว่ะ จบเลย ช็อตนี้พลาดนะ แต่ยังเคลียร์ creep ได้นะครับ โอ้แล้ว creep มาอีก wave ว่ะ กลับดีวะ ฝืนหน่อยแล้วกัน อย่าตายนะ ลบ อุ๊ย กลับดีกว่านะ แล้วออกเป็นรองเท้าไอ้นี่นะครับ เล็ก แล้วออกเป็นรองเท้าแบบลด cooldown นะครับ เลย stun นานหน่อยเนาะ เอ้ย โห โดนดักว่ะ ยังไง มันตีได้นะครับ เรียบร้อยดิ ตายปะ ฝากด้วย น่าจะได้สวย เรามาตีบนต่อนะครับ ล่างไปไกลแล้วเนาะ บนน่าจะได้ป้อมนะ เอ้ย ตัวโลมากันว่ะ ทีมผมเอามังกรอยู่เนาะ ใจเย็นนะครับ ระวังหยาดนะ แรงนะครับ
กำลังไป
ยังไงโตโร่ ตีไปครับ หลบ อันตีได้นะ แต่ผมอยากได้กลางว่ะ ถอยนะครับ ไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะ เฮ้ย ยอนคนเดียวอ่ะ แหลมจัด แต่ผมไม่มีพุ่งนะ แต่มี flicker อยู่
ส่งออกไปแล้ว
น่าจะทันนะครับ มี flick โอ้โห ไม่ทันว่ะ ตันไม่โดนด้วย ถ้าตันโดนน่าจะตายนะ เสียดายนะครับ ไม่เป็นไร เคลียร์ wave ไป ป้อมไม่แตกด้วย ถือว่าดีนะครับ ไม่แตกอะ เวลา creep มาจะได้ slow นะ เวลาป้อมแตก เอายอนยังไม่กลับ ห้าวจัดได้ดิ ตายดิเพื่อน เรียบร้อย ได้โอมิอาร์มแล้วนะ เวลาได้โอมิอาร์มแล้วก็เราสามารถพุ่งแบบเก็บสติก เอ้ย เก็บ stack ulti ได้เลยนะ ไปเก็บสติซะแล้วอะ ได้บนนะ ไอ้คลิปตายว่ะ ออกก่อนนะ เดี๋ยวตายนะครับ skill สองก็พยายามหลบ damage ให้ได้นะ ได้บนนะครับ ดันบนไปเลยนะ แล้วกลับไปรีนะครับ เอ้ยแดงว่ะ แล้วมีแข่งอยู่นะ เล่นเสียงๆหน่อยได้นะ ยอนเรียบร้อยครับ flick แล้วนะ แลก flicker ไปค่อนข้างคุ้มนะครับ เรามีพุ่งอยู่แล้วเนาะ อยากจะตาย สวย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
พุ่งเก็บ stack ไปนะ เก็บตัว ulti ยอน เรียบร้อย เอาไปครึ่งหลอด นกบินว่ะ เรียบร้อยเครื่องตก ปีกหักบินไม่ขึ้น ใจเย็นนะครับ รอจังหวะดีๆเนาะ ยอนก่อนเลย ตายดิ สวย เรามีแข่งนะ เล่นต่อได้นะครับ ได้ปะเดี๋ยวเขาให้ สวย ผมเอ้ย หลบ เอ้ย โอ้โหเกือบตาย เรียวมารอดนะ ผมก็รอดเหมือนกัน เลือดเท่ากันเลยปะเนี่ย กลับไปรีก่อนนะ แล้วเพื่อนผมเอาอ่ะ โอ้เอนดอร์เอนดอร์ยังไง โอ้ผิวอ่ะ เอาเรื่อง
ไม่มีวันลืมเลือน
เคลียร์บนไปเนาะ ดันบนไปนะครับ ให้เขาทิ้งคนมาเคลียร์บนบ้างนะ เขารวมกันเหมือนเราจะไม่ค่อยจะไหวเลย
เมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
เก็บ stack ไปนะครับ ถ้าเดินเฉยๆอ่ะ จะได้มี ulti ตลอดนะครับ หลบป้อมแล้วตีได้นะ เก็บ stack ไป ยอนเจอเป้าหมายแล้วหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห พุ่งไม่โดนอีกเลย พยายามแล้วใช้ flicker พุ่ง stun หนึ่งให้โดนนะ นี่เป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับ อย่าไปหาทำตามเนาะ มี ulti นะครับ ไป โดนนกไปนิดหนึ่ง มี ulti นะ ยอน เอาไปครึ่งหลอด โอ้โห ดันผิดผิดทาง ชิบหาย โอ้โห โดนบิน โดนป้อมยิงแล้วเนาะ ยังไงสวยเพื่อน
กลับไปกันบ้าน
เขาเรียกตัวเราเนาะ เรามาช่วยหน่อยแล้วกัน อยากจะตาย เรียบร้อยตายดิ เรียวมายังไง เฮ้ย ไปดักยอนนะครับ อยู่ในพุ่มปะวะ โอ้ไม่อยู่นะ เขาน่าจะเดินชิดขอบไปนะครับ ผมดักตรงนั้นไม่เห็นนะ เสียดายนะ น่าจะมาดักข้างหน้าเลยนะครับ เอาบัฟฟ้านะ ขอแล้วกันเพื่อน เปิดดาร์กได้นะครับ ตีไปครับ อันตีนะ หลบ หลบตีดาร์กนะครับ โอ้ตีแรงว่ะ เขามาแล้วนะ เอ้ยยอนกันน่าจะลงมานะ เรียบร้อยอย่างงี้ก็ตายดิเพื่อน สองทีพอ เอลสูยิงเม็ดนึงเนาะ กลับไปเอาดาร์กได้นะครับ แต่ผมน่าจะไปดันบนให้เพื่อนนะ เราน่าจะตีสดป้อมแตกได้นะครับ สามทางได้เปรียบเนาะ ขอสามทางชัวร์ก่อนแล้วกัน
จงอย่า
ไปเคลียร์คลิปก่อนนะครับ ค่อยไปตีเนาะ
มีดของข้าให้ดี
เพื่อนจะโดนว่ะ เพื่อนเล่นกันว่ะ ขออย่าตายพอ ทิ้งร่างไว้ในพุ่มเนาะ ไปเอาป้อมได้นะ ตีสดเลย ตีไป เรียบร้อยสวย
Super creep จะ
ไปแล้ว
เลนกลาง
เสีย flicker แรกสามทางคุ้มมากนะ ไปรีนะครับ เพื่อนได้ dark มาแล้วนะ
Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ยิงโดน หรือเปล่า ยอนนะไปครึ่งหลอด โอ้ยโดนนั่นน่ะ โอ้ยเกือบตายอ่ะ combo สองตัวว่ะ ยอนเล่นยากนะครับ เจอ Murad อ่ะ เอาไปอันติหนึ่ง ดูดิค่อนข้างโกงเลยนะ ตัวมันเกินไปว่ะ ยอน เอายอนก่อน เรียบร้อยดิ อันติมาอย่างงี้ โอ้ย โอ้ย นัวหมด งง งง เรียบร้อยนก ตาย สวย เฮ้ยโหยังผมยังจะตาย เขาตายหมดแล้วนะ จบชิวๆนะครับ หลบไป โอ้ย คีไม่เข้า ผมจะตายฟรี เรียบร้อยนะ ไม่น่าเอ็มนะครับ ตอนนี้เพื่อนเล่นดีนะครับ สี่ห้าดาว โอ้โห ไปที่สี่เลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ